สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับวายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดกล่องนะคะของที่ได้มานะคะ ล่าสุดเลยนะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก invisibobble นะคะ ซึ่งวาก็ ชอบอะซื้อมาใช้แล้วก็ชอบนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยเขาเห็นที่ว่าเอ้ยว่าบอกว่าชอบอะไรเงี้ยเขาก็เลยส่งตามมาให้นะคะ ซึ่งก็อลังมากนะ เปิดมาเรากรี๊ดเลยอะเพราะว่ามันมีมาทั้งหมด 6 กล่องแบบนี้เลยทีเดียวนะจ๊ะนี่นะคะ มีหลายรุ่นนะคะ มีทั้งรุ่น original นะคะ เป็นรุ่นแบบปกตินะคะ ก็มีรุ่น power ซึ่งว่าใช้อยู่นะคะ แล้วก็มีรุ่นเป็นนาโนด้วยนะคะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะpower ก็จะใหญ่หน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ราคาก็พอๆกันนะ เท่าที่ว่าดูนะคะ ก็จะมีเป็นรุ่นนาโนจะเป็นอันจิ๋วอย่างนี้นะคะ รุ่น original ก็จะเป็นไซส์นี้ แล้วก็รุ่น power ก็จะเป็นไซส์นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ว่าใช้อยู่เป็นรุ่น power ซึ่งมีความรู้สึกว่าตัวเองอะผมหนา แล้วก็จะชอบเป็นอันใหญ่หน่อยอะไรอย่างนี้นะ ก็ถือว่าโอเค ส่วนรุ่น original เนี่ยว่าเคยซื้อมาใช้ครั้งหนึ่งผมหนาอย่างว่าก็ยังใช้ได้อยู่ดีนะคะ ก็ปกติ ใช้ได้เหมือนกันนะ ส่วนรุ่นนาโนนะคะ รู้สึกว่ามันจะเป็นเอาไว้สำหรับถักเปียเล็กๆอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนแบบทำเป็นอันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือประมาณนั้นนะ เห็นที่เขาทำนะ ก็ดูน่าสนใจดีนะคะ ซึ่งยางมัดผมอันนี้มันเป็นยางมัดผมที่ work จริงๆนะอ่ะ อันนี้คืออันที่ใช้อยู่ปัจจุบัน คือมีความยืดย้วยแต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้ดีนะคะ ซึ่งทุกทีก็จะเห็นว่าอาจจะมีการใส่ไว้ที่แขนแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ตอนนี้นะคือจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเป็นอันนี้เลยอะคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้เลยนะ ก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่น power นะคะแล้วใช้ไปใช้ไปอ่ะมันก็จะมีการยืดย้วยแบบนี้แหละ คือพอใช้ใช้ไปนะคะ มันก็จะมีการยืดย้วยขยายขึ้นอะไรแบบนี้แหละ แล้วเขาบอกว่าให้เอาไปแช่น้ำร้อนมันจะหดกลับมานะคะ ซึ่งส่วนตัวยังไม่เคยลอง เพราะว่าในความที่เป็นแบบนี้มันก็ยังใช้มัดผมได้แบบปกติมากไม่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะหัดมัดเล็กมัดใหญ่อะไรเงี้ยมันก็ยังมัดได้นะ เราเลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องเอาไปแช่นะคะ เพราะว่าผมมันหนาเลยแหละเวลาถ้ามัดทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็ สบายดีอ่ะแบบ มันไม่หลุดอ่ะ มันดูดิ มันไม่หลุดนะคะ มันดีมากเลยอ่ะก็เลยไม่ได้เอาไปไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปลองใส่น้ำร้อนดูจะได้รู้ว่ามันหดจริงไหมอะไรยังไงจะทดลองให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าแต่ละสีจะขอชื่นชมกันนะ <laughs> คือไซส์อย่างที่บอกนะคะว่าไซส์เนี่ยว่าเคยซื้อ original ใช้แล้วเป็นสีใสๆหน่อยนะคะ รุ่นที่มันเป็นตัวเขาทำเหมือนหนังอะไรสักอย่าง โทรหรืออะไรนี่แหละซื้ออันนั้นมา ซึ่งไซส์นี้ว่าก็ใช้ได้นะคะ ก็มีความโอเคนะคะ สีหวานจังเลยเนาะชอบชอบแล้วก็รุ่น power คือรุ่นนี้ที่ใช้อยู่สำหรับคนผมหนาๆหน่อยนะคะ ก็ ใช้อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้กันนะว่าไม่เคยเห็นนี่เขาบอกว่าเอาไว้รัดพวกหางเปีย เห็นไหม นี่รัดพวกหางเปียรัดพวกแบบปลายผมอะไรอย่างงี้เนาะไม่ได้แบบว่าใช้การยกอะไรขึ้นอย่างเงี้ย ดูสิเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ว่าเคยเห็นฝรั่งเขามัดกันคือเขามัดอย่างนี้ แล้วก็รัดหรือจริงๆไว้สำหรับมัดผมเด็กก็ได้เนาะอย่างนี้เนาะ ที่ว่าเห็นฝรั่งเขาทำแค่แบบนี้นะคะ อาจจะม้วนหน่อยก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ม้วนแล้วก็อันสุดท้ายเป็นแบบนี้เดี๋ยวรออันสุดท้ายลองม้วนดู นี่ ม้วนได้นะอู้มันดูแข็งแรงนะ นี่นะคะเขาจะมัดกันแบบอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีแบบลูกเล่น พองๆเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเอาไว้รัดประมาณนี้นะคะก็แล้วแต่ create เนาะประมาณนั้นนะคะแล้วเหมือนคนบ้า <laughs> คลิปนี้ทำไมดูเหมือนคนบ้านั่นแหละก็อยากจะบอกว่าวาค่อนข้างชอบจริงๆตัวนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากที่เขาส่งมาให้ด้วยนะคะหลายๆคนเคยคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วว่ามันต่างอะไรจากไอ้ที่หนังยาง5บาทอะไรเงี้ยว่ามีความรู้สึกว่าหนังยาง5บาท10บาทที่เป็นแบบเนี้ยความยืดหยุ่นมันไม่เท่านะคะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะขาดนะคะส่วนตัวเนี้ยว่าตั้งแต่ใช้มาแบบสมบุกสมบันมากยังไม่เคยขาดมีแต่หายนะคะแล้วก็ใช้แบบผมว่าหนามากจริงๆใช้แบบมัดยกสูงมัดมวยมัดอะไรมัดได้หมดทุกอย่างเลยใช้ได้นะคนที่แบบมีประสบปัญหาหนังยางรัดแล้วแบบ ไม่อยู่อะไรเงี้ยอันเนี้ยรับรองว่าอยู่แน่นอนเพราะว่าวานเลิก มีปัญหากับการมัดผมไม่อยู่อีกต่อไปผมว่าหนามากจริงๆนะต้องเชื่อนะอยากให้เชื่อนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะ นี่นะคะเราก็จะมาเอาหนังยางของ invisibobble นะคะมาใส่น้ำร้อนดูนะคะนี่ดูจากไซส์ตอนนี้ก็คือมัน ไม่เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่ามันจะเล็กลงไหมอันใหญ่ก่อนเลยแล้วกัน เขาหดนะแต่ว่าหดเป็นเลข8เลยค่ะคืออันนี้เป็นเลข8เพราะว่าเราเอามามวยผมบ่อย มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะลองอันนี้ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันค่อยๆหดลงนะ ร้อนอ่ะ เดี๋ยวหาอะไรมาคนก่อน อันนี้เห็นชัดว่ามันหด ลงมาเหลือเท่านี้แต่ว่าตอนเริ่มมันก็ใหญ่กว่านี้เนาะเอ้ยเล็กกว่านี้เนาะ อันนี้มันหดเป็นเลข8เพราะเวลามัดเราม้วนนะคะส่วนใหญ่ก็ นั่นแหละนะ อุ้ย มันมีความ อ่ะมันยังร้อนอยู่เราไปยืดมันก็เลยยืดกลับมาเหมือนเดิม อ่ะลองไปหดใหม่ น่าจะต้องทิ้งไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ให้มันคงอะไรเงี้ย หรือว่าไปแช่น้ำเย็นเนาะ หลังจากที่แช่น้ำร้อนแล้วนะคะ ก็เอามาแช่น้ำเย็นนะคะ นี่ตอนนี้คือรู้สึกเลยว่ามันแข็งขึ้นมันยืดหยุ่นแบบ เหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆเลยอะคือมันแข็งแต่เมื่อกี้ตอนที่มันร้อนน่ะ มันนิ่มกว่านี้ค่ะ ก็คงจะ นั่นแหละนะ ตามสภาพ ตอนนี้ก็เหมือนกับ ได้ใหม่ ได้มาใช้ใหม่ <laughs> เออ